สวัสดีครับช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ มาส่งงานครับแวะมาส่งงานมีอยู่สามตัวนะครับเริ่มไวๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกำคอพยุงครับไม้พยุงนะครับ กำคอไม้พยุงแกะลายเช็คเกอร์ เคลือบเงาเคลือบเงาทั้งสามตัวนะครับเดี๋ยวรีวิวไปทีละตัวก็จะเป็นรางอโนไดซ์สีดำครับ รางสิบเก้าความสูงยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ราง หนึ่งร้อยยี่สิบครับหนึ่งร้อยยี่สิบชักเจ็ดสิบ roller เดียวนะครับ roller เดียวมีลูกปืน ติดสายสะพายแล้วก็ ขาจับ red dot เพิ่มนะครับ จับ red dot ฝั่งซ้าย ลักษณะนี้ครับ ลวดลายก็ สวยงามทีเดียวครับ แล้วก็มีติดกระพี้นิดนึงครับติดขาวติดกระพี้นิดนึงลวดลายสวยงามครับ กำคอ กำคอโบราณแล้วกำคอซีแซดแล้วจะจะเรียกครับผม ครับอาปล่อยไว้ครับผม ตัวต่อไปก็ จะเป็นท้ายประดู่นะครับตัวนี้ก็ครอบไกก็สแตนเลสนะครับสแตนเลสทั้งสามตัวนะครับ เป็นท้ายประดู่นะครับ นี่ครับ รูปทรงเดียวกันนะครับกำคอซีแซด เดี๋ยวตั้งปืนแป๊บหนึ่งครับ ก็ไม้ประดู่ครับ ตัวนี้เป็นของพี่ชยพลนะครับ น่าจะสั่งให้ทีมงานครับน่าจะสั่ง จำไม่ได้ครับกี่ตัวตัวนี้น่าจะประมาณตัวที่ห้าที่หกแล้วครับ ครอบไก่ก็พิเศษนิดนึงครับ เดี๋ยวจัดของแถมให้พี่ชัยพลไปนะครับ ฝั่งซ้าย ลวดลายสวยงามครับประดู่ตัวนี้ นะครับ เคลือบเงาเช่นกันครับปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับ เป็นรางเหลี่ยม สิบเก้าสูงอยู่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกับตัวพยุงครับแต่ตัวนี้ไม่ได้โนไดสีดำนะครับ ปีค้างคาวห้าสิบห้านะครับ ระยะชัก หนึ่งร้อยสามสิบชักเจ็ดสิบห้านะครับ โอเคครับ ไว้ก่อนตัวสุดท้ายครับ น้องสุดท้ายก็จะเป็นท้ายประดู่เช่นเดียวกันครับ ท้ายประดู่ ตัวนี้เป็นรางรางศูนย์ครับ ใส่ลูกจากปลายหรือรางบอลแท็กนะครับ นี่รางบอลแท็ก ใส่ลูกจากปลายนะครับความกว้างสิบหกความสูงยี่สิบห้านะครับ ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นปีกค้างคาวสี่สิบห้านะครับ แล้วก็ปิดท้ายต่อส้นด้วยไม้ชิงชัน ขอบไกเป็นสแตนเลส ตัวนี้ลูกค้าให้ทำระยะชักหกสิบ ทิ้งปลายสามสิบนะครับ หกสิบปลายสามสิบแต่ผมก็ทำรางมาหนึ่งร้อยสิบ ปลายก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่ ยาวรวมก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับยาวรวมหนึ่งร้อยสี่สิบ น้ำหนักเบาครับ เบามาก ฝั่งขวาก็ลักษณะนี้ครับ มีลวดลายของไม้ครับเนี่ยลวดลายของไม้นะครับไม่ไม่ได้แตกนะครับลวดลาย ขอไปกระโจมนะครับกระโจม สองตัวนี้ไม่ได้แกะครับไม่แกะแกะลายเช็คเกอร์ตัวเดียวนะครับ เทียบความ ความยาวก็ ประมาณนี้ครับ ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบแล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ งานช่วงนี้ก็จะยุ่งนิดนึงครับงานประจำก็ เยอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไป หน่วยเลือกตั้งอีกครับผม ครับช่างนิคม หน้าไม้ยิงปลาน่านครับไลน์ผมก็ใช้ตัวนี้ทักมาสอบถามพูดคุยได้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ